กลับมาอยู่กับเสรีดราม่านะครับไปต่อเรื่องทนาย ที่ก็บอกว่าเรื่องทนายเพราะอะไรเพราะเรื่องนี้เนี่ยมันดังมาจากกรณีอีจุ๋มตบเด็ก ที่โรงเรียน
เขาเรียกกันครูจุ๋ม
ใช่เนี่ยก๊อฟจะเป็นคนเดียวที่ไม่เคยเรียกทุกคนถามอย่าไปเรียกเขาอีสิเรียกครูไม่ไหว คนบาง
พี่เลี้ยงจุ๋ม
อาจารย์เรียกจุ๋มให้เกียรติหน่อยแต่ก็เวลาเขาดูภาพปุ๊บขออนุญาตเรียกอีจุ๋มซึ่งพ่อแม่ผู้ปกครองที่โดนลูกโดนตบก็เรียกเหมือนก๊อฟ จริงๆเขามีเรื่องมีราวกันปรากฏว่ามันยังอยู่ในกระแสความสนใจของประชาชนอาจารย์สำหรับกรณีนี้ขณะเดียวกันเนี่ย ที่เป็นกระแสเนี่ยมันมีการเปิดตัวทนายซึ่งทนายคนดังกล่าวก็คือ ทนายเดชานะครับก็บอกว่าตอนแรกเลยนะภาพที่เราเห็นแรกๆเลยเนี่ยมันจะเป็นภาพที่เหมือนกับว่าทนายเดชาเนี่ยเป็นทนายให้พี่เลี้ยงจุ๋มและพี่เลี้ยงคนอื่นๆของโรงเรียนในการดำเนินคดีกับผู้ปกครองนะที่ไปถีบไปตบอะไรเขาแต่ปรากฏว่าพอเปิดอันนั้นมาอาจารย์โอ้โหกระแสโจมตีอย่างหนักเลยเรียกว่า2วันแรกนี่นะตอนที่เปิดตัวเนี่ยทนายแกยังหนักแน่นมั่นคงพร้อมจะชี้แจงพร้อมนี้เลยว่าทำตามหน้าที่ของทนายความให้กับลูกความ มีความตกลงกันแล้วทราบกระแสสังคมดีอยู่ผมเข้าใจแต่ทุกคนมีสิทธิ์เรียกร้องตามข้อกฎหมายใดๆ แล้วก็ตอนนั้นบอกด้วยนะครับว่ารับมอบหมายจากผู้บริหารมาว่าความให้โรงเรียนซึ่งตอนนี้มีประมาณ30คดี แล้วก็มีครูเป็นผู้ต้องหาอยู่13คน ทัวร์ก็ลงทัวร์ลงแบบ จนในที่สุดก็ต้องออกมาขอโทษสังคมที่ตัดสินใจพลาดในการรับว่าความให้ครูจุ๋มสู้กับผู้ปกครองแล้วชี้แจงตอนแรกก็แข็งแกร่งแข็งขันโดนหนักๆก็ผ่อนคลายเผยว่าเป็นทนายความก็ต้องรับไม่รับก็ผิดจรรยาบรรณเนาะ โดยระบุสิ่งสำคัญนะนี่สำคัญนะคุณผู้ชมสิ่งใดที่ตนตัดสินใจผิดพลาดไปต้องขออภัยพี่น้องประชาชนนะที่นี้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือวิชาชีพทนาย จึงเรียนมาเพื่อทราบจากทนายคลายทุกข์ตนจะสู้ต่อไปให้ความรู้ทางกฎหมายกับประชาชนต่อไปส่วนคนที่ด่าตนก็จะไม่โกรธ แล้วเมื่อวันที่ 6 ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการนัดกันที่สภ.ชัยพฤกษ์นนทบุรีนะครับคือ พาพี่เลี้ยงจุ๋มบอกอย่างนี้ ไปถอนแจ้งความผู้ปกครอง ปรากฏว่าถึงวันนัดเนี่ย อีจุ๋มเทจ้ะไม่ไปตามนัด งงไปหมด แล้วก็ตอนหลังเนี่ยครูจุ๋มเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่เขาไปแจ้งความเนี่ยอาจารย์เขาบอกว่า เขาถูก โรงเรียนกดดันให้แจ้งความให้รักษาติดตัวเองอ้างว่า ไม่ได้ใช้คำว่าโรงเรียนบังคับ แต่ถูกแบบเหมือนกดดันเอางี้ก่อนอาจารย์พอเวลาเราโดยอาชีพของเรา เราเป็นทนายความ เรารู้อยู่แล้วว่าคนนี้เขาผิด เรารับไหม
เขารับได้แต่มันอยู่ที่เสนอแนะอย่างบางคนเขาเสนอว่า
ครับ
คดีนี้สู้ต่อไปก็แพ้รับสารภาพเพื่อให้ลดโทษดีกว่าพี่ก็เคยเห็นนะ
คือถ้าตอนแรกออกมาเบาๆแบบนี้ว่าอ๋อรับครับแล้วตอนนี้ก็เห็นแล้วว่า น้องเขาผิดแน่ๆน่าจะให้เขาคุย คนอาจจะไม่ทัวร์ลงอย่างเงี้ยเหรออาจารย์
ใช่ แต่ทีนี้ที่ทัวร์ลงนั้นเนี่ย
ครับ
เพราะที่แรกทัวร์ลงธรรมดาแต่ตอนหลังที่เขา ออกมา live streaming อ่ะอันนั้นนะพี่ว่ามันทำให้แรงมากขึ้นพี่ถึงบอกพี่ไม่กล้าวิจารณ์เพราะพี่เห็นเขาทำ
ได้
live streaming แล้วถ้าเกิดเราไปวิจารณ์เขาแล้วพี่โดนอย่างนั้นบ้างพี่ก็ไม่เอานะ
เนาะ
พี่ไม่อยู่ในสภาพให้ใครมา
เนี่ย ก๊อฟกับอาจารย์เหมือนกันส่วนก๊อฟเนี่ยไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะอ่านตามสคริปต์จบแล้วนะไม่รู้จะไปแสดงความคิดอะไรเดี๋ยวเขามา
พี่ไม่กล้าไม่เอา
ด่าใช่นี่ก็ดูไลฟ์สดอยู่ยังหุยคุณพี่คนเนี้ยแรงจังเลยอะกลัวโดนเขาด่าจัง
เขาใช้ศัพท์อะไรก็แล้วแต่ที่พี่มีความรู้สึกว่าพี่ไม่พร้อมจะโดนแบบนั้น
ใช่ ดังนั้นเราสองคนก็เลยแนะนำอย่างนี้อย่างที่อาจารย์บอกแหละในฐานะทนายสมมุติว่ามันมีคนผิดมาปรึกษาเราเป็นทนายเราก็ต้องรับ
คือโดยกฎหมายเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์จะมีทนาย นะคะ ส่วนทนายก็มีสิทธิ์ที่จะรับงาน
ครับ
แต่ทนายจะให้คำปรึกษาแก่ลูกความอย่างไรอันนั้นก็เป็นวิจารณญาณ
ดังนั้นก็ประมาณนี้ดังนั้นถ้าให้คำ ตัวอย่างอื่นนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ตัวอย่างนี้นะคะถ้าให้ตัวอย่างผิดคนก็อาจจะรู้สึกว่าเนี่ย เธอ support สนับสนุนคนผิดฉันก็จะด่าเธอ
มันก็เป็นสิทธิของคนที่จะคิดได้ นะคะแต่คิดแล้วนะอันนี้พี่ก็พูดถึงคนที่เอาทัวร์ไปลงนะ
ครับ
ก็ไม่ต้องไปด่าเขาคิดก็ได้คิดเฉยๆไม่ต้อง
เนาะ อุ้ย
ไปว่าเขาว่า
คนยุ
คุณเป็นทนายคุณรับงานงี้ได้ไม่ต้องไปว่าเขา
คใหม่เขาสนุก
เราก็คิดของเราในใจก็พอ
กับการทัวร์ลง
ใช่
นะฮะค่ะ
เพราะอย่างบางทีพี่ก็เห็นเพื่อนพี่บางคน
ครับ
นะไม่ใช่เพื่อนสนิทกันนะบางคนในวงการที่รู้จักกันนะพอเขาแสดงความคิดบางอย่างนะพี่ก็แค่คิดในใจ คิดอย่างนี้ได้ยังไงแต่พี่ไม่เคยไปว่าเขานะ
เราก็คิดได้แต่ไม่ต้องแสดงออกก็ได้
เราไม่แสดงออกเราไม่ว่าเพราะจริงๆตอนนี้มีคนในวงการบันเทิงหลายคนที่พี่รู้จักและบางคนก็สนิทกัน แต่พอเขาเป็นอย่างนั้นเนี่ยพี่ก็แค่คิดในใจ
จริงอันนี้เห็นภาพแล้วก็มีคนหนึ่งเป็นน้องรักเลยแต่พอคิดแบบนั้นอ้าว ไอ้อย่างว่า
แต่เราไม่ไปว่าเขาอะเราไม่ว่าแต่เราคิดในใจ
ใช่ก็ไม่ว่าก็แบบ ก็แอบตาหลุดใช่แอบตา
เราคิดในใจว่าเออคิดงี้ได้ยังไง เธอใช้ตรรกะอะไรเหรอเราก็นึกในใจนะแต่ไม่เคยว่าเขาไม่ว่าจะใน
เนาะ
Facebook ไม่ว่าจะใน LINE หรือไม่ว่าจะเป็นการต่อหน้าเขาหรืออะไรต่างๆไม่เอาอะ
เนาะเก็บไว้ในใจดีกว่า
เก็บไว้ในใจ
เนาะมีคนบอกข้อความมาจำเป็นต้องอ่านค่ะเพราะทีมงานส่งขึ้นมาค่ะเห็นด้วยกับคุณก๊อฟนะคะเรียกครูไม่ได้จริงๆอาจารย์เห็นไหม
โอเค
มีคนเห็นด้วยจริงก๊อฟอ่านเรื่องนี้อยู่ 2-3 ที่ก๊อฟก็เรียกอีทุกที่เลยแล้วคนบอกคุณพี่ก๊อฟเขาเรียกว่าครู
โอเคมีพวก
ฉันขอด่าขอเรียกเขาว่าอีมีอีกไหมมีอีกไหมเรียกอีจุ๋มนะถูกแล้วค่ะคุณก๊อฟนะวันนี้พวกเยอะ คนอะไรใจดำเมตตาปานีไม่มีในจิตใจเลวจิตใจเลวจริงๆเนาะ อาจารย์มีหลานเล็กๆไหมล่ะ
มี
เนาะเราเห็นอย่างเงี้ยลองนึกเป็นหลานเรา
โอ้ยพี่ขนาดนี้ไม่ใช่ลูกหลานเราพี่เห็นยังน้ำตาซึมเลย
จริง
สงสารเด็ก
แล้วเด็กมันก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวเนาะเนี่ย
คือกระชากลงมากับพื้นอย่างเงี้ยจิกหัวอย่างเงี้ยเอาถุงดำไปครอบอย่างเงี้ยโอ้ยตาย
เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆเนาะเขายังดำเนินการกันต่อไปอีกทนายหนึ่งช่วงนี้อะไรก็ทนายอันนี้เป็นเรื่องคนในวงการบันเทิงบ้างกรณีคุณไมค์กับคุณซาร่าก็ว่าหลายคนตามข่าวก็เป็นข่าวดังแหละแล้วเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วเล่าคร่าวๆก็คือคุณซาร่าคุณ
ที่ตามกันเยอะนี่เพราะว่ากินเผือกเป็นกิโลเลยใช่ไหมคะ
กินเผือกกันมีโลอาจารย์มีทั้งคนต้มกินเผากินกินสดก็มีเพราะทุกคนยุ่งไปหมด้
<laughs> เอ ยทำไมช่างกินเผือกกันจัง
จ้า เรื่องนี้มันเกิดขึ้นอย่างนี้จริงๆมันเรื่องมันเกิดขึ้นหลายปีแล้วคุณไมค์กับคุณซาร่าเขาคบกันแล้วเขาก็เลิกคบกันพอเลิกคบกันเนี่ยปรากฏฝ่ายหญิงเขาท้อง นู่นนี้นี้นั้นเขาก็มีการตกลงอะไรกันไปคือก่อนจะเป็นเรื่องใหญ่โตเนี่ยมันมีการเหมือนกับว่าคุณไมค์เนี่ยไปขอร้องต่อศาลขอสิทธิ์ในการ เลี้ยงดูบุตรดูแลบุตรด้วยซึ่งก่อนหน้าเนี่ยเขาไม่ยอมเซ็นรับรองบุตร เขาก็ขอดูตัว DNA กันไปปรากฏพอไปทำอย่างนี้ปุ๊บคุณซาร่าก็มีข้อเรียกร้องที่แบบโอ้ชาวเน็ต
น่ากลัวมาก
ด่าเลยจ้ะ6-7 ข้อนั้นผมด่า
<laughs> น่ากลัวมาก
ปุ๊บ คือระหว่างนั้นเนี่ยที่เขาเล่าเรื่องนี้เพราะตอนที่ทะเลาะกันอยู่ในนั้นเนี่ยมันก็มีข่าวลือว่ามีแม่เลี้ยงเดี่ยวคนนึงเขาท้องเขาคลอดลูกนะเขามีลูกอีกคนนะซึ่งประเด็นเนี่ยก็พุ่งไปที่ซาร่าเนี่ยแหละ จนในที่สุดล่าสุดเนี่ยซาร่าเขาก็มาแถลงข่าว เหมือนจะปิดเรื่องนี้ว่าอ่ะเขาไม่เอาแล้วนะไอ้6 7 8 ข้ออะไรนั้นน่ะไม่ต้องเอาแล้ว ไม่เรียกร้องเลยเขาจะดูแลเขาคนเดียว เขาเพราะว่าที่มีปัญหาเพราะไม้อยู่ต่างประเทศมันจะเซ็นชื่อยากเหตุผลคนลืมไปหมดเลยเพราะสิ่งที่พูดต่อจากเรื่องนั้นคืออ๋อใช่ค่ะซาร่าเพิ่งคลอดลูก2 เดือน มีลูกใหม่1คนเป็นผู้หญิงค่ะกับผู้ชายคนหนึ่งเป็นนายแบบแล้วก็เรื่องเรานี่เล่าเร็วๆนะแล้วก็นายแบบคนนี้คือจริงๆจะแต่งงานกันเดือนกุมภาแล้วปรากฏว่าโควิดมันมามีนาเดือนกุมภานะเดือนกุมภาโควิดมามีนาว่ะนายแบบเลยต้องกลับไปก่อนก็เลยไม่ได้แต่งงานแต่นายแบบคนนั้นเนี่ยวาคิมเนี่ยก็ยังรับอยู่นะว่า เป็นพ่อของเด็กแล้วก็ยังคุยกันอยู่ไม่ได้เลิกกันชาวเน็ตก็เผือกอีกสนุกมากเรื่องนี้ เขาไม่ได้ตามไอจีกัน เขาจะรักกันได้ยังไงอาจารย์ <laughs> ซาร่าก็บอกว่า เขามีตามส่วนตัวกันเขาไม่อยากตามให้คนเห็นกันเลิกนู่นนี้นี้นั้นวันนี้เลยจะเล่าข่าววันนี้คุณวาคิมก็โพสต์บอกเลยว่าจริงๆเลิกกันตั้งแต่ตั้งแต่มกราคมอ้าวไหนบอกจะแต่งงานกุมภา
ผู้หญิงบอกเลิกไม่ใช่เหรอ
ใช่เลิกกันตั้งแต่มกราคมแล้วผู้หญิงจะบอกเลิกด้วยนะ เสร็จปุ๊บบอกเลิกเสร็จก็เอาเลิกก็เลิกจบดังนั้นไม่ได้มีแต่งงานแล้ววาคิมบอกนะว่าใครเล่าเรื่องโกหกใดๆเนี่ยเขาจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะโอ้โหอาจารย์ไอ้ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยวาคิมปล่อยปุ๊บ
ลำบากแล้วค่ะ
คือจริงๆเนี่ย เอาอย่างไม่รู้จะไปยังไงดีเอายังไงดี
มันจะเป็นขบวนทัวร์ที่สอง คือขบวนทัวร์แรกเนี่ยเป็นขบวนที่ว่าเอ๊ะเรียกร้องมากไปหรือเปล่า
ครับ
มาถึงขบวนทัวร์ที่สองก็เป็นขบวนที่ว่าอ้าวทำไมถึงโกหกมันก็จะกลายเป็นสองขบวนทัวร์
ครับ แล้วโกหกไปเหมือนคือนี่พูดจากสิ่งที่เราได้ยินนะเหมือนโกหกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ซึ่งพี่ว่าไมค์ก็คงไม่ต้องการสละความเป็นพ่อ
ครับ
คือเขาสละความเป็นผัวของซาร่า แต่เขาไม่สละความเป็นพ่อเขาถึงอยากจะขอเลี้ยงดูลูก
ครับ แหมชัดเจนเนาะสละความเป็นผัวเธอจ้ะแต่เขายังเป็นพ่อของแม็กเวลอยู่
ใช่ เขาก็อยากจะเลี้ยงดูก็เลือดเนื้อเชื่อไขอ่ะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยคุณไมค์เขาก็บอกชัดเจนว่าอ่ะงั้นไม่เป็นไรอยากดูแลอยากวุ่นวายดูแลไปเลยเขาจะเอาเงินที่เขาต้องส่งให้น้องอยู่แล้วนะฝากธนาคารไว้แล้วก็รอน้อง บรรลุนิติภาวะ
ให้มาเบิกไปใช้เอง
แล้วค่อยเอาไปใช้ซึ่งอันนี้แหละมันก็เกิดประเด็นนี้แหละที่ทนายกับคุณซาร่าเธอมานั่งโพสต์ Facebook Live เนื้อหาก็จะประมาณเหมือนกับว่า อย่าโกรธแม่
แล้วเกลียดลูก
อาจ แล้วก็ไม่ช่วยลูกอะไรอย่างเงี้ย
ก็พี่บอกแล้วคนเรานะ เราสละความเป็นผัวเป็นเมียกันได้เมื่อเราไม่ชอบกันแล้ว
ครับ
แต่เราทั้งสองคนต้องไม่สละความเป็นพ่อและความเป็นแม่ และในขณะเดียวกันเมื่อเลิกลาไปแล้วเมื่อลูกรู้ความ ห้ามแม่สอนลูกให้เกลียดพ่อและห้ามพ่อสอนลูกให้เกลียดแม่
แหมเรื่องแบบนี้อาจารย์คลิปที่ปล่อยมาแม่อยู่กับลูกวิธีหนึ่งพ่ออยู่กับลูกวิธีหนึ่งก็ว่าชาวเน็ตได้คำตอบล่าสุดทนายส่วนตัวของคุณ ไมค์เนี่ยเขาปล่อยลูกเป็นเสียงที่ พ่อรักแม็กเวลนะลูกอะไรเงี้ยก็ ตื้นตันใจแต่ในขณะที่อีกฝั่งนึงก็แบบก็พูดทุกคนก็ได้เห็นก็ไม่อยากจะพูดซึ่งเนี่ยไลฟ์สดอันเนี้ยมัน ทนายประมาณเขาพูดถึงกรณีไมค์ถอนคำร้องก็เท่ากับอำนาจปกครองเนี่ยอยู่กับคุณแม่ 100% จะจ่ายค่าเลี้ยงดูหรือไม่ก็เป็นสิทธิ์ของไมค์ก็จริง
ใช่เพราะว่า มันไม่เกี่ยวกันแล้วไง
ก็บอกสิ่งที่ไมค์ทำเนี่ยในนี้นะทีมงานสรุปมาให้นะไมค์ไม่ทำผิดไม่ผิดกฎหมายแล้วแต่ผิดหน้าที่ความเป็นพ่อ
ก็เขาไม่ต้องการสละ แต่ในเมื่อไปตั้งเงื่อนไขกับเขาเองอ่ะเขาจะทำไงอ่ะ
เขาบอกว่าถ้ารักลูกจริงเหมือนอย่างที่เป็นข่าวต้องไม่ใช้วิธีถอนคำร้องยื่นคำร้องดีสำหรับเด็กอยู่แล้วคือห้ามคือต้องไม่ใช้ถอนการยื่นคำร้องเนี่ยดีกับเด็กอยู่แล้วแต่อำนาจปกครองบุตรให้แม่เขาอย่างนี้
คือที่ได้เอาใช่ไหม ที่เสีย
ที่ไม่ใช่ที่เสียไม่เอา
ไม่ได้หรอกมั้ง
แล้วก็พูดต่อบอกว่า ถ้าทำแบบนี้อำนาจการปกครองบุตรให้อยู่กับแม่ใช่ไหมผู้ร้องก็จะเยี่ยมได้ตามสมควรมันช่วยเหลือกันดีกว่าการเก็บเงินให้ลูกจนบรรลุนิติภาวะเนี่ยฟังดูดีนะแต่ลูก6 ขวบบอกว่าจะไม่จ่ายอะไรให้ลูกไม่ยุ่งไม่รับผิดชอบต่อเมื่ออายุ20จะเอาเงินก้อนไปเก็บให้ระหว่าง14 ปีเนี่ยไม่ให้การศึกษาเพียงเพราะพ่อโกรธแม่ ลูกจะคิดยังไงมาถามเขาอีก
งั้นก็ถามว่าแม่ ถ้าลูกไม่รับการช่วยเหลือจากพ่อจะเกิดอะไรขึ้นแม่คิดยังไงถามบ้างได้ไหม
อาจารย์เลยบอกว่ามองฝั่งคนอื่นบ้าง
เอ
อย่ามองแต่ฝั่งตัวเองอะเนาะ
อคือไปถามว่าถ้าเกิดลูกเนี่ย6จนถึง20เนี่ย นะอีก14ปีเนี่ยนะพ่อคิดยังไงพี่ก็ถามเหมือนกัน แม่ที่ทำแบบเนี้ย
คิดยังไง
คิดยังไง
นี่ไม่กล้าอ่านอันสุดท้ายแต่ต้องอ่านพอฟังอาจารย์พูดเสร็จมาต้องออกมาจากโซนตัวเองต้องคิดถึงคนอื่นบางคนที่บอกเนี่ยวิธีจ่ายเงินเลี้ยงลูกอ่ะก็อยู่ที่ตกลงก็ไปจ่ายค่าเทอมโดยตรงไม่ต้องผ่านแม่ก็ยังทำได้เลยจ่ายมาเถอะ พูดอย่างนี้นะเขามีเขาจ่ายมาเถอะนะก็ยังทำได้ คิดแต่ฝั่งเดียวเนาะ ชอบอาจารย์พูดเมื่อกี้ คนเราอ่ะถ้าคิดแต่จะได้แล้วไม่ยอมจะเสียเลยเนี่ย ภาพมันจะเป็นอย่างนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
<sighs> เอางี้ อันนี้ไม่สรุปเรื่องไม้เรื่องซาร่าแล้วนะเรื่องความเป็นพ่อเป็นแม่ก็ว่าสังคมปัจจุบันน่ะเราเห็นภาพคนที่เป็น single mom single dad ใช่เยอะ
พ่อเลี้ยง เดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวเยอะเพราะว่าพ่อแม่สมัยนี้เขาไม่อดทนหรอกค่ะ
ในฐ
ถ้าเขาอยู่กันแล้วไม่มีความสุขเขาเลิก
านะพ่อแม่ไม่ว่าคุณอยู่ฝั่งไหนเนี่ยเราต้องดำเนินชีวิตยังไงให้ลูกซึ่งเป็นผลผลิตจากความรักตอนที่คุณรักกัน
ก็อย่างที่บอกไงเราไม่สละความเป็นพ่อเป็นแม่ ถ้าเราเป็นแม่ที่เลี้ยงเดี่ยวเราก็ต้องเป็นแม่ต่อไป
ครับ
ส่วนพ่อที่ไม่ได้เลี้ยงก็ต้องดูแลลูกต่อไป และทั้งสองฝ่ายต้องไม่มีใครสอนใครให้เกลียดกัน
อันนี้สำคัญสุด
ใช่
เนาะอ่ะก็เอาใจช่วยนะคะทั้งคู่ใครพูดความอ๋อก็เมื่อกี้จะปิดอันนี้ก็ว่าอาจารย์เคยสอนก็ครั้งหนึ่งว่าคนเราเนี่ยถ้าเราพูดความจริง พูดกี่ครั้งมันจะเหมือนเดิมและเป็นจริงแต่ถ้าเราพูดโกหกอ่ะเราจะงงเองว่าเอ๊ะ
เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ
คราวที่แล้วกูพูดอะไรไปบ้าง
และเดี๋ยวมันก็จะมีความย้อนแย้งอยู่ในเนื้อหา
คราว ที่แล้วกูพูดอะไรไปบ้างวะแล้วพอพูดไม่ตรงเพราะมันโกหกอ่ะ
เดี๋ยวมันจะมีการย้อนแย้ง
มันก็จะโป๊ะแตกแหกกระเจิงอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะอาจารย์เนาะ
คนก็จะเอาไอ้ที่เราเคยพูดกับที่เราพูดทีหลังเนี่ยมาเทียบกัน
แล้วมันก็จะจับได้ อ่ะเรื่องนี้จริงๆข่าวสั้นแต่มั่นใจว่าเรื่องจะยาวนะครับ5 ตุลาคมที่ผ่านมามี Facebook หนึ่งเผยคลิปวิดีโอเหตุลุงคนหนึ่งเดินออกจากโรงภาพยนตร์ซึ่งเจ้าของคลิปถามว่าลุงมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเอาน้ำมาสาดทำไมลุงบอกว่าไม่มีสิทธิ์มาถ่ายทำไมไม่ยืนมีขาทำไมไม่ยืน นะครับ พร้อมท้าให้ไปแจ้งความจะเอาอะไรก็บอกมาคุณผู้ชมภาพก็เห็นเลยว่ามันเกิดขึ้นที่โรงภาพยนตร์ ทุกคนรู้เลยว่าเรื่องยืนไม่ยืนเนี่ยคืออะไรทุกครั้งที่เวลาเราเข้าโรงภาพยนตร์เนี่ยก่อนภาพยนตร์จะฉายเนี่ยมันจะมีต้องเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมี คนไทยทุกคนจะต้องยืนเคารพ เพลงสรรเสริญพระบารมี
ฝรั่งเขาก็ยืน
ใช่ มันในเรื่องเนี่ยถ้าฟังอย่างเงี้ยแสดงว่าอีน้องคนนี้คงไม่ยืนคุณลุงคงไม่ทนคุณลุงก็เลยเอาน้ำไปสาดเขา แบ่งเป็น2เรื่องก่อน เรื่องที่1การไม่ยืน
ไม่มีกฎหมาย
อาจารย์บอกว่าไม่มีกฎหมายบังคับ
เป็นสำนึก
เป็นสำนึกว่าเมื่อเข้าไปแล้ว
ไม่มีกฎหมายว่าถ้าเกิดว่ามีเพลงสรรเสริญบารมี เกิดขึ้นแล้วเราไม่ยืนผิดกฎหมาย
ครับ
แต่มันเป็นสำนึกของความเป็นคนไทย
เราเคยคุยกันแล้วมีน้องคนหนึ่งบอกเขาไม่ยืนแต่วิธีการคือเขาก็ไม่อยากให้คนอื่นไม่สบายใจเขาก็จะไม่เข้าไปจนกว่าเพลงจะจบซึ่งอันนี้ก็ว่าเป็นทางออกที่ดีถ้าเธอจะไม่ทำแล้วเธอไม่อยากโดนเพื่อนร่วมชาติ
ใช่ อยู่ข้างหน้าก็ได้ยินเพลง
รังเกียจก็ไม่ต้อง
อยู่ข้างหน้าได้ยินเพลงเพลงจบก็เดินเข้าไปสิ
งั้นอันนี้จบแค่ว่าไม่ยืนก็ได้แต่มัน
น้องเขาไม่ผิด
จะทำให้คนน่ะรังเกียจคุณได้
ใช่
อ่ะเอาไว้ก้อนหนึ่งก้อนที่สองเราเป็นคนทั่วไปเราเห็นคนไม่ยืนอาจารย์
อย่าไปยุ่งกับเขา
นี่ไงสำคัญนะก็ไปเห็นมาแล้วทั้งตะโกนด่า อีนี่เป็นคนชอบดูหนัง จะมีคนตะโกนด่าคนไม่ยืน
พี่ไม่ยุ่งด้วย
อาจารย์เลือกไม่อันนี้เกิดก็เห็นทั้งตะโกนด่าเอาข้าวโพดขว้างแล้วก็ดูจากคลิปนี้มีน้ำสาดแต่สำหรับ
เรารังเกียจแต่เราไม่ยุ่ง นึกสงสัยในใจ
ครับ
เป็นคนไทยไม่ใช่เหรอก็แค่นั้น
พอเนาะ
แต่ไม่ยุ่ง
ทำไมถึงไม่ยุ่งอาจารย์เราไม่เตือนเขาหน่อยเหรอครับ
เขามีสิทธิ
อันนี้คือสิทธิของเขาเพราะไม่ได้มีกฎหมายกำหนด
ของเขา เขาเลือก ส่วนสังคมจะรังเกียจเขาเขาก็รับกรรมตรงนั้นเอง แต่เราจะไปสร้างกรรมทำไมอ่ะ เพราะฉะนั้นพี่จะไม่ด่าพี่จะไม่ว่าพี่จะไม่เอาน้ำไปสาดพี่จะไม่อะไรทั้งสิ้น
ครับ
แค่นึกรังเกียจอยู่ในใจ แล้วก็เชื่อว่าหลายคนก็รังเกียจเขาเช่นกัน
เนาะ
แต่เขาอาจจะไม่แคร์ก็ได้มึงไม่รักกูก็ช่าง
ไม่ใช่ยากไม่ใช่พ่อแม่กูเนาะ
ใช่
แล้วแต่เอางี้สำหรับคนที่รู้สึกอย่างที่อาจารย์บอกให้ตำหนิและรังเกียจเขาในใจจะดีที่สุดเราจะได้ไม่มีเรื่องเนาะ
และเราก็ไม่รู้คนสมัยนี้
ครับ
พกปืนพกมีดพกอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อย่าไปยุ่งกันดีที่สุด
มาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนาะ ฝากเอาไว้เนี่ยครบ5เรื่องแล้วมาดูคุณผู้ชมคุยกับเราเรื่องอะไรดีกว่ามาส่งข้อความเข้ามานะยังพอมีเวลานะ 4-5 นาทีที่เหลือนี้ใครอยากส่งอะไรเข้ามาส่งมาได้ ทีมไม้สั้นมาก ทีมไม้เลย
แปลว่าเขาตามกันให้สัมภาษณ์มาโดยตลอดเขาเลยรู้ว่าจะอยู่ทีมไหน ใช่ไหม
อาจารย์พอคนพูดว่าทีมไม้เนี่ยแล้วก็ดูในโลกออนไลน์นะปกติเวลามีเรื่องแบบนี้ ทีม single mom มันจะนำโด่งทำไมกรณีนี้ทีม single mom มันถึงไม่มา
เพราะการเรียกร้องตอนแรกน่ากลัวมากอะก็พี่อ่านแล้วพี่ก็กลัวนะ
เนาะครั้งแรกที่มันไม่ได้ใจเราเนี่ยเพราะมันเรียกร้องหนักเกินไป
หนักมาก
หนักจนแบบว่าโอ๊ย
ก๊อฟแทบจะล้มละลายไอ้ไม้แทบจะล้มละลาย
ล้มอะไรอ่ะ ใช่ไหมไม่ต้องทำอะไรหากินละกับอันที่สองพอเรียกร้องหนักมากกับเรื่องที่คนจับได้ว่าเขาโกหกนะอาจารย์เนาะ
ใช่
เขาพูดไม่จริงเยอะอะเหมือนแบบอันนี้หมายถึงคนสงสัยนะเพราะมันก็ยังเหมือนแบบ วัดไม่ได้ 100%
ไม่สิพอเขาโดนผู้ชายรัสเซียออกมานี่มันยิ่งไปกันใหญ่เลย
อันนี้ชัดเจนอันนี้อาจจะชัดเจนเนาะ นี่แหละเหตุผลที่ทำให้ทีมคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวไม่ได้รับ
ไม่เป็นกระแส
หัวใจใช่ มีข้อความอีกไหมส่งข้อความมา คุณผู้ชมส่งข้อความมาได้นะ อาจารย์ครับทำไมด่านชายแดนพม่าถึงไม่กักตัวก่อนเข้าออกและต้องมีใบรับรองแพทย์เหมือนที่สบคเคยบอกไว้ครับ
เขาหนีเข้ามา ถ้าเกิดมาเขาก็จัดการ
คือมันมีภาพที่ด่านที่เหมือนเขาเราแบบซื้อขายอะไรกันแถวนั้นอาจารย์มันก็ใกล้ชิดเหมือนกันเนาะ
เขาก็พยายามวัดอุณหภูมินะพี่เห็นเขาแต่งชุดป้องกันตัวเองนะพวกพยาบาลน่ะแล้วก็เข้าไปวัด
ครับ ครับ มันคือก็เข้าใจพี่ที่ถามมานะมันเหมือนกับการป้องกันอ่ะมันไม่เข้มข้นเหมือนเข้ามาทางสุวรรณภูมิหรือดอนเมืองอย่างที่เราเคยทำอ่ะ
พี่ว่าด่านเล็กคงจะเป็นเหมือนกันหมด
มันก็โอกาสที่จะเล็ดลอดมาจากด่านเล็กนี่น่ากลัวเนอะอาจารย์
ใช่
ล่าสุดที่คนขับอ่ะที่ติดเชื้อแล้วก็ไปขับส่งไปทุกที่เลยอ่ะ โอ้โหฟังข่าวแล้วตายแล้วน่ากลัวจังอ่ะไปต่อไปต่อ ส่งเขาก็มานะทีมงานส่งเขามาเลย อำนาจไม่มีในการอนุมัติปรึกษาหัวหน้าสิคะทำงานไม่มีความยืดหยุ่น
ก็นี่ไงพี่บอกแล้วต้องปรึกษาหัวหน้า
จริงๆมันใช้กับทุกการงานเนอะอาจารย์เนาะ
ทุกเรื่องค่ะ
ไม่ใช่ธนาคารอย่างเดียวนะ
เมื่อเราอยู่นอกอำนาจเราแต่ว่าเราเห็นว่าควรจะทำไปปรึกษาได้เลย
เราเป็นครูผู้น้อยตัดสินใจไม่ได้ก็ไปหาครูใหญ่ เราเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยตัดสินใจไม่ได้ก็ไปหาสารวัตรเนาะ
เมื่ออย่างโรงแรมอ่ะถ้าเรา overbook ไว้เนี่ยแต่มันมีห้อง deluxe ว่างเนี่ย เราก็ถามเจ้านายเลย เรา overbook ค่ะ ลูกค้ามาเต็มหมดเลยครับไม่มี no show นะคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมีคนมาตรงนี้ เราจะเอายังไงดีคะ
ไม่ต้องตัดสินใจเอง
ซึ่งได้รับรองว่าเจ้านายบอกว่าก็ up เขาขึ้นไปที่ห้อง deluxe
เนาะเห็นไหมสบายด้วย มีแต่ก็ไม่มีคนแหมอาจารย์ถ้าเราไม่ตัดสินใจเองอ่ะเหมือนเราก็ไม่ได้โชว์ความสามารถในการตัดสินใจเลยอะค่ะอาจารย์
เอ้าคนเรามันมีขอบเขตของอำนาจกำหนดเอาไว้
<laughs>
ถ้าเราทำเกินขอบเขตโดยไม่ปรึกษาเราจะซวยนะ
นี่ไงหลายคนบอกแหมฉันอยากโชว์ฝีมือนายจะได้เห็นว่าฉันเก่งก็ลองอาจจะปรึกษาก่อนแสดงความคิดเห็นก่อนตัดสินใจเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
มาต่อเชิญครับคุณลุงหัวร้อนนิดนะคะไม่น่าไปสาดใส่เขาเลยคนไม่มีความสำเนียกก็อย่าไปยุ่งกับเขา
ใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวเขาทำร้ายเราไม่คุ้มแก่แล้ว
เราก็ไม่รู้ไงว่าเขามีมีดมีปืนหรือเปล่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
จริง เนาะรักษาตัวเราไว้ก่อน ดีที่สุดนะมีอีกไหม
ค่ะ
มีนะ ครับ มีคำถามมาถามว่าทำไมผู้หญิงเดี๋ยวนี้เขาใจกล้ากันจังเขาโชว์เรือนร่างโชว์หุ่น กันในโลกออนไลน์
ความทัดเทียม
ถ้าผู้ชายถอดเสื้อเดินได้
ผู้ชายถอดเสื้อใส่กางเกงว่ายน้ำใส่กางเกงในถ่ายรูป แล้วทำไมผู้หญิงจะทำไม่ได้ล่ะ ทัดเทียมไง
ถ้าเอาความทัดเทียมมาเป็นหลักเขาก็ทำเหมือนผู้ชายทำเดินก็ไม่ได้โปมาก
ใช่ ก็เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็ชอบใส่กางเกงในถ่ายรูปกันเยอะแยะไปหมดเลย
โอ้ยเขาก็ชอบดูเฮ้ยไม่ใช่บ้าจัง
<laughs> แม่พูดชัดซะถึงขนาดนั้น
<laughs> อาจารย์หมดแล้วค่ะเวลาหมดแล้วให้อาจารย์ฝากอะไรให้ค่ำคืนนี้คุณผู้ชมทางบ้านดีกว่าเชิญครับ
ไม่พอใจอะไรใครเก็บไว้ในใจไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปอะไรกับเขาเพื่อความปลอดภัยของเรานะคะ คือตอนนี้เนี่ยอะไรก็ตามที่เขามีสิทธิ์ทำได้เขาไม่ผิดกฎหมาย เราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเพราะว่ามันอยู่ที่สำนึกของเขาและเราปลอดภัยไว้ด้วยการไม่ไปยุ่งกับคนที่เขาไร้สำนึกค่ะ
เอาละครับอย่างที่อาจารย์บอกเนาะใครไร้สำนึกช่างเขาเรามีสำนึกของเราดีที่สุดนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับอาจารย์เสรีและก๊อฟแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ